หนึ่งสองสามสี่ห้าพระเดชพระคุณหลวงตานะครับเป็นประมุขประธาน
จิตตั้งใจเด้อทำบุญตักบาตร
ออกรับบิณฑบาตจากญาติโยมนะครับวันนี้เป็นวันพระนะครับ
แด่พระสงฆ์หมู่ใหญ่เนาะ นะซึ่ง
ปกติจะให้ญาติโยมไปใส่บาตรที่กัปปิยภูมิโรงครัวนะครับวัดบ้านเก่าบ่อ
ได้รับความเมตตาจากพระคุณหลวงตาพระครูภาวนากิจจาธร
อำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับแต่ว่าพระเดชพระคุณหลวงตา
นะหลวงปู่พระมหาประกอบสัมปโยโคพร้อมคณะสงฆ์
นะครับเมตตานะครับว่าวันพระก็บิณฑบาตนะครับบิณฑบาตในวัดนะครับ
นะวัดบ้านเก่าบ่อได้เมตตา
วันนี้คณะสงฆ์นะครับออกไปรับบิณฑบาตนะครับ
ออกรับบิณฑบาตจากสายทานศรัทธาญาติโยม
โปรดญาติโยมที่อื่นนะครับที่มีจิตศรัทธานะครับอาราธนาไปประมาณสี่สิบกว่ารูปนะครับ
นะผู้มีบุญทุกทุกท่าน นะเพราะฉะนั้นทางอุบาสกเราเด้อผู้
<coughs> ก็เลยเหลืออยู่ในวัดไม่มากเท่าไหร่นะครับกะด้วยสายตานะครับประมาณ
มีกำลังก็เตรียม เตรียม
เก้าสิบกว่ารูปนะครับ
ภาชนะนะหรือว่า นะถุงเพื่อรับใส่บาตรครูบาอาจารย์พระคุณเจ้า
กะเอานะครับ เด้อ
นะอำนวยความสะดวกนะถวายความสะดวกแก่ท่านเด้อ อุบาสกของเราเนาะ นะซึ่งวันนี้ทางวัฒนธรรมอำนาจเจริญ ได้เดินทางมาร่วมบุญกับเราท่านทั้งหลายด้วย นะพูดมาถึงวัตบท นะคุณธรรมเจ็ดประการ นะที่บุคคลผู้จะไปเกิด นะเป็นเทวดาเป็นท้าวสักกะ นะประการที่หนึ่งนะเลี้ยงดูพ่อแม่ประการที่สองมีความอ่อนน้อมถ่อมตน เคารพผู้ใหญ่ในตระกูล นะสันหังสกิระสัมภาสัง นะเป็นคนพูดจาไพเราะอ่อนหวาน นะเป็นประการที่สามนะพูดจา นะด้วยถ้อยคำ นะอัน นะรื่นหู นะอันยังจิตยังใจของบุคคลผู้ฟัง นะให้เกิดความ นะเอิบอิ่มให้เกิดความเบาใจสบายใจ นะเปียสุนัยยัปปหายินังประการที่สี่ นะละคำส่อเสียดนะไม่พูดส่อเสียด นะยุแยงตะแคงรั่วให้คนแตกเล้าสามัคคี นะไม่นินทาบุคคลอื่น นะยกย่องสรรเสริญนะในเมื่อ นะบุคคลอื่นสร้างคุณงามความดี นะก็ชื่นชมยินดีนะไม่พูดกันแหนกันแหน นะไม่พูดยุยง นะส่อเสียดให้คนเกิดความเข้าใจผิดเกิดความ นะแตกร้าวสามัคคีทะเลาะบาดหมางกันอันนี้เป็นคุณธรรม ของบุคคลผู้จะไปเกิดเป็นเทวดาเป็นประการที่สี่ มัจเจระวินัยยุตตังนะประการที่ห้านะละความตนีทีเหนียว นะเพราะความตนีพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าบุคคลผู้มีความตนี ไม่สามารถที่จะไปสู่เทวโลกได้ นะเพราะคนตนีนั้น นะเป็นบุคคลผู้มีจิตใจคับแคบ นะไม่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือเกื้อกูล เพราะฉะนั้นนะจึง ไม่สามารถที่จะนะยังคุณธรรมยังจิตยังใจให้เกิดความ นะสดชื่นแจ่มใสเอิบอิ่ม ในบุญในกุศลในคุณงามความดีได้
ญาติโยมทางวัฒนธรรมจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ มาร่วมใส่บาตร
นะประการที่หก
นะครับที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ
นะมี นะการข่มความโกรธได้นะเป็นผู้ไม่โกรธ นะไม่มักโกรธนะเพราะความโกรธนั้น นะเป็นสิ่งที่ทำให้จิตใจเศร้าหมองนะความโกรธนั้นเป็นอารมณ์ ของบุคคลผู้มีปัญญาทราม นะเพราะความโกรธเกิดขึ้นนะเหมือนไฟนรกเผาไหม้ นะจิตใจของบุคคลผู้นั้นเหมือนไม้ขีดไฟ นะเวลาเราขีดไม้ขีดไฟนะไฟย่อมไหม้หัวไม้ขีดแล้วก็ลุกลาม มายังก้านไม้ขีดฉันใด ความโกรธเกิดขึ้นในจิตใจของบุคคลใด นะย่อมลุกลาม ทำให้เกิดความเสียหายถ้าบุคคลนั้นไม่ได้ระงับดับอารมณ์คือความโกรธ นะให้ระงับลงไปได้เพราะฉะนั้น แม้เทวดา นะซึ่งมีความโกรธนะก็สามารถตกสวรรค์จุติเรียกว่าเคลื่อน นะจากสวรรค์ได้ นะประการสุดท้ายนะพูดไพเราะอ่อนหวาน นะมีการให้ทานนะเป็นต้นเพราะฉะนั้นวัตบททั้งเจ็ดประการนะมีอยู่ใน บุคคลผู้ใดบุคคลผู้นั้น นะย่อมสร้างทาง นะไปสู่สวรรค์ เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย นะได้ให้ทานได้รักษาศีลได้เจริญภาวนาอันนี้เป็นเครื่องป้องกัน นะเวรป้องกันภัยในวัฏสงสาร นะด้วยอานิสงส์แห่งทานเราจะเกิดในภพในชาติใด
ตอนแรกก็ว่าโยมน้อยๆนะครับเยอะพอสมควรนะครับ เด้
เราจะไม่เป็นคนลำบากยากจนข้นแค้นอนาถา
อ โอ้ อาจารย์อรพินอ่อนจงไกลนะครับ
เป็นคนทำงานที่สลากของเข้า นะย่อมสมบูรณ์ด้วยโภคสมบัติปัจจัยสี่ไม่ขาดมือ
ญาติโยมจากโพธิสถานลานบุญนะครับก็มาด้วยนะครับ
นะปรารถนา ที่จะใช้สอย นะให้เกิดความ นะดีงามให้เกิดความสุขให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองแก่คนอื่นก็สามารถกระทำได้เพราะมีโภคสมบัติ เพราะโภคสมบัตินั้น นะเป็นเหตุให้บุคคล นะผู้นั้นนะเป็นผู้ไม่ลำบากนะสามารถ บำเพ็ญบารมีได้อย่างสมบูรณ์ นะเหมือนพระโพธิสัตว์เจ้า นะทุกๆพระองค์ นะพระองค์ได้ เสวยชาติเป็นโพธิสัตว์ ได้เปิดโรงทาน นะทั้งสี่มุมเมือง และก็ใจกลางเมืองและก็บ้าน ของท่าน นะเพื่อสงเคราะห์แก่ใจแก่คนเดินทางแก่คนยากจนเข็ญใจมารับอาหาร นะมารับ นะสิ่งที่จำเป็นนะประทังชีวิตบรรเทาความหิว เพราะฉะนั้นบุคคลผู้ให้ทานนั้นย่อมสมบูรณ์ด้วยโภคสมบัติ ประการที่สองเรารักษาศีล รักษากายวาจา ไม่ให้เป็นบาปเป็นโทษอย่างน้อยๆก็มีศีลห้า แรงฆ่าไม่เบียดเบียน ประการที่สองไม่ลัก
โยมนะครับจะรับบาตรจากพระเดชคุณหลวงตานะครับ
ไม่คดไม่โกง
เด้
ประการที่สามไม่ประพฤติ
อ
ผิดในกามนอกอกนอกใจสามีภรรยา
นะครับ วันนี้คณะสงฆ์ของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เดินทาง
ของตน ล่วงล้ำก้ำเกินภรรยาสามีของคนอื่น
ไปกิจนิมนต์นะครับญาติโยม วัดใกล้ๆนะครับ
ไม่สมควรมดเท็จ
ภูดินถิ่นธรรมบ้านโพนแพงนะครับ
พูดจาหยาบคาย ส่อเสียด
หลายที่ด้วยกันนะครับกราบอาราธนาครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับไปฉลองศรัทธาในวันพระนะครับ
เรื่องที่เหลวไหลเป็นต้น นอกจากนั้นก็ไม่ดื่มสุราเมรัย เครื่องดื่มอัน
ประมาณสี่สิบกว่ารูปด้วยกันนะครับ
ทำลาย บั่นทอนกำลังสติปัญญาทำให้เกิดความประมาท
ก็เลยอยู่ที่วัดไม่มากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าปลายสายยังอยู่โน่นอยู่นะครับต้นสายอยู่นี่นะครับเนี่ย
อย่างน้อยๆก็มีศีลห้าเราไปเกิดในภพหนึ่งชาติใด
เด้อ
ย่อมสมบูรณ์ด้วยอัตภาพร่างกายมีอวัยวะครบสามสิบสองประการ
ทุกวันพระนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาบอกว่าให้บิณฑบาตอยู่ในวัดนะครับ
ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นคนหน้าตาดีเป็นคนรูปหล่อมีอวัยวะ
บิณฑบาตอยู่ในวัดนะครับปกติจะญาติโยม จะไปใส่บาตรนะครับ
ครบสมบูรณ์สมส่วน
ตรงที่กะปีภูมิลงครัวนะครับ
เป็นผู้หญิง
แต่ว่าวันนี้วันพระนะครับ
ก็มีร่างกายสะสวยงดงาม
เปลี่ยนใหม่นะครับให้
คนเห็นก็เกิดความนิยมชมชอบ
บิณฑบาตภายในวัดนี้นะครับ
น่ารักน่าเอ็นดู
เด้อ
เพราะอานิสงส์ของศีล
บิณฑบาตเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ไปฉันภัตตาหารเบาๆนะครับที่กะปีภูมิลงครัวนะครับ
ประการที่สามเราเจริญภาวนา ศึกษาธรรมปฏิบัติธรรม
ได้คุณพ่อจันดีนะครับ มาช่วย
เจริญ
ถ่ายบาตรให้แก่ครูบาอาจารย์นะครับ
กุศล ให้เกิดขึ้น
เด้อ
ยังใจให้เกิดบุญกุศลคุณงามความดี
เหลือเยอะอยู่นะครับเป็นครูบาอาจารย์นะครับไปฉลองศรัทธา
ไปเกิดในภพหนึ่งชาติใด ย่อมสมบูรณ์ด้วยสติด้วยปัญญาไม่เป็นคนปัญญาอ่อน
ญาติโยมที่อื่นนะครับที่วัดมีครูบาอาจารย์อยู่ไม่มากนะครับบางวัดก็ห้ารูปนะครับบางวัดก็ไม่ถึงนะครับ
เพราะอานิสงส์ของการเจริญภาวนา
ช่วงวันพระก็เลยกราบอาราธนาคณะสงฆ์ของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับไปฉลองศรัทธานะครับ
ท่านจึงกล่าวไว้ว่าศีลเป็นสะพาน ทานเป็นเสบียง ภาวนาเป็นตะเกียงเป็นแสงสว่าง
เด้อ เอา คงวันนี้มีวัฒนธรรมจังหวัดอำนาจเจริญนะครับญาติโยม
นำทางชีวิตและชีวิตของเราจะไม่มืดบอด จากคติเที่ยวทางเบิกในหาหงบังหัวคติไปทางไกล
ทางวัฒนธรรมนะครับมาร่วมใส่บาตรด้วยนะครับเนี่ย เด้อสาธุอนุโมทนาเอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอ
ไกลสงให้มีพอ คติไปทางหน้าให้หาที่
ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ